คุณโบ๊ทคะ
ครับ
เดือนนี้ยอดออเดอร์ของเราอ่ะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
อ๋อผมเห็นแล้วครับโรงงานของเรากำลังไปได้ดีเลยนะ
ใช่ค่ะ เออคุณโบ๊ทคะ พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเรามีประชุมนะคะ
ครับ
เป็นลูกค้ารายใหญ่จากสิงคโปร์เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะเตรียมเอกสารสำหรับประชุมพรุ่งนี้นะคะ
อืมขอบคุณนะครับ เออกลางวันนี้ไม่ต้องเตรียมข้าวให้ผมนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปทานข้างนอกหน่อย
ค่ะ
ลุงครับช่วยอุดหนุนผมหน่อยสิครับ คุณลุงครับช่วยอุดหนุนขนมผมหน่อยนะครับ
ขายไงอะเนี่ย
อ๋อถุงละสามสิบห้าบาทครับ
งั้นเอาสามห่อแล้วกันเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อแป๊บแป๊บนึงนะครับ อ๋อร้อยห้าบาทครับ
นี่ไอ้หนูเอ้ยขายของอ่ะมันต้องมีเทคนิคในการขายสามห่อร้อยหนึ่งคนซื้อเขาจะได้รู้สึกว่ามีส่วนลด
อ๋อครับ
เดี๋ยววันหลังอ่ะเขาจะได้กลับมาซื้อเราอีกเพราะว่าการลดให้อ่ะมันเป็นการซื้อใจลูกค้า
เหรอครับ
อืม
แต่ผมก็จะได้กำไรน้อยลงนะครับ
เฮ้ยน้อยลงตรงไหนเดี๋ยวลูกค้าเขาจะกลับมาซื้อเราซ้ำอีกนะคิดดูถ้าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอีกอ่ะเราจะได้กำไรเยอะขึ้นหรือเปล่า
เออเยอะขึ้นครับ
อือหือแล้วดูสิถุงใส่ขนมดูไม่น่ากินเลยอ่ะแล้วใครเขาอยากจะซื้อ มันต้องแพ็กเกจจิ้งดีๆดูสะอาดสะอ้าน
อ๋อผมไม่มีทุนหรอกครับแค่ค่าข้าวไปวันๆน่ะผมก็ไม่พอแล้วครับ
แล้วนี่พ่อแม่ทำงานอะไรอะลูก
พ่อแม่ผมเป็นคนงานแถวนี้แหละครับผมเช่าห้องอยู่ท้ายซอยตรงนี้เอง
งั้น ลุงเอาสามถุงแล้วกัน
โอเคครับ
อืมเอาค่าขนม
เออแต่มันขาดอีกห้าบาทนะครับ
เอาก็บอกให้ขายสามถุงร้อยไง
โอเคครับ
อืมเอามา
ครับ
โอ้ยถุงถึงก็ไม่มี อืม เอานี่ สามพันเอาไปลงทุนขายของไป รับไปสิเอ้า เอ้า
ขอบคุณครับ
อืมตังค์ที่ให้ไปเนี่ยไปหาซื้อโต๊ะตัวเล็กๆมาตั้งวางขายอย่างนี้ใครก็ซื้อเองกิน แล้วก็แพ็คถุงเนี่ยให้มันดีๆหน่อยสร้างความแตกต่างจากร้านอื่น แล้วเชื่อดิว่าเองจะขายดีขึ้น
ครับ
และทุกวันน่ะเองขายได้เท่าไหร่เอาเงินมาให้ลุงดูนะบ้านลุงอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ครับ
แล้วอย่าลืมซื้อถุงใส่ขนมด้วยล่ะหิ้วเงี้ยมันลำบากตาย ใจไหม
โอเคครับ แพ็กเกจดีๆมีโต๊ะตั้งวันนี้เราน่าจะขายดีนะ ขอบคุณนะครับคุณลุง ลุง ลุงครับ ลุงครับ ลุงครับ
อ้าวไอ้หนุ่มเข้ามาดิ
ลุงครับ วันนี้ผมขายได้สองร้อยหกสิบบาทครับ
อืมเก่งมากเลยหนุ่ม เอ็งรู้ไหมการขายของอ่ะมันต้องรู้จักบริหารเงิน อันไหนทุนอันไหนกำไรส่วนไหนเก็บส่วนไหนลงทุนต่อ
อ๋อ อย่างนี้เขาเรียกว่าบริหารใช่ไหมครับ
อืมเข้าใจแล้วใช่ไหม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ
อืม มันก็เหมือนต้นไม้อ่ะ ใช่ว่าจะปลูกให้มันโตเป็นวันเราต้องรู้จักด้วยว่าต้นไม้แต่ละชนิดน่ะมันชอบน้ำหรือชอบแดด ถ้าเราดูแลมันถูกวิธี มันก็จะเติบโตได้ตามที่เราต้องการ มันก็เหมือนธุรกิจอะลูก การทำธุรกิจก็เหมือนกันเราต้องรู้ว่าไหนคือจุดอ่อนจุดแข็งของธุรกิจที่เราทำและธุรกิจเราก็จะประสบความสำเร็จเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ชม เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมไปรู้จักกับคุณลุงผู้มีพระคุณของเรา
อืมคุณลุงนี่เท่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหม เราอยากรู้จังเลยว่าตัวจริงคุณลุงของเท่จะหน้าตาใจดีขนาดไหนนะ
ถ้าวันนั้นคุณลุงไม่ให้เงินเรามาลงทุน แล้วก็สอนวิธีการบริหารเงิน เราคงไม่มีวันนี้ มันเป็นเหมือนวิชาติดตัวเราเลยนะ
อืมดีจังเลยเนาะอยากเจอแล้วอ่ะต้องใจดีมากแน่ๆเลย
ชม เดี๋ยวก่อน
อะไรเหรอเท่
อืม ขายยังไงครับเนี่ย
ถุงละสามสิบห้าบาทครับ
อืม
ถ้าพี่ซื้อสามถุงผมลดให้เหลือร้อยเดียวนะครับ
สามถุงร้อย
นี่ไอ้หนูเอ้ยขายของอ่ะมันต้องมีเทคนิคในการขายสามห่อร้อยหนึ่งคนซื้อเขาจะได้รู้สึกว่ามีส่วนลด
อ๋อครับ
แหม มีติดวงติดโบด้วยน่ารักเชียร์
ก็นิดหน่อยอะครับ ลุงเขาบอกว่าแพ็กเกจต้องดูดี สะอาดสะอ้าน และดูแตกต่างจากร้านอื่นนะครับ
แล้วก็แพ็คถุงเนี่ยให้มันดีๆหน่อยสร้างความแตกต่างจากร้านอื่น แล้วเชื่อดิว่าเองจะขายดีขึ้น
ครับ
อืม งั้นพี่เอาสามถุงเลยแล้วกัน
ครับพี่
เอาอันนี้สองนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้หนึ่งก็ได้ เท่เอาอะไรดี อันนี้แม่เท่อยากกินปะ เท่ เหม่ออะไรเนี่ย อ๋อ ขายบ้าน
อ้าวน้อง เจ้าของบ้านหลังนี้เขาจะขายบ้านเหรอ
ใช่ครับพี่ ถ้าลุงแกขายบ้านได้ ผมก็ไม่ได้มาขายขนมตรงนี้แล้วล่ะครับ ลุงเขาใจดีมากเลยนะครับ ให้ผมมาขายของหน้าบ้านโดยไม่คิดค่าเช่า แถมยังลงทุนให้ผมด้วยนะครับ
หืม ลงทุนให้ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ยถุงถึงก็ไม่มี เอานี่ สามพันเอาไปลงทุนขายของไป รับไปสิ เอ้า
ขอบคุณครับ
เอ้า อืม
ขอบคุณนะครับ
ขายดีๆนะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาหาใครครับ
อ๋อ ผมจะมาดูบ้านนะครับ
อ๋อเชิญข้างในก่อนครับ
คุณลุงหน้าตาใจดีจริงด้วย
เชิญดื่มน้ำก่อนนะครับอ๋อเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องหรอกครับ ผมไม่เดินดูหรอกครับ ผมซื้อหลังนี้เลยแล้วกัน
ไม่เดินดูสักนิดนึงเหรอ
นั่นน่ะสิครับ คุณไม่เดินดูบ้านหลังนี้ก่อนหรอครับ
ไม่อะครับ ผมชอบบ้านหลังนี้ครับ มันดูอบอุ่น ทำเลดีแล้วก็ติดถนนใหญ่ ชมว่าไหม
ถ้าเทว่าดีชมก็ว่าดีค่ะ
แล้วคุณลุงขายเท่าไหร่ครับ
ก็ห้าล้านนะลูก จะว่าไปลุงก็ไม่อยากขายหรอกนะบ้านหลังเนี้ยลุงอยู่มานาน
อืมแล้วทำไมลุงจะขายล่ะคะ
ก็โรงงานของลุงมีปัญหากำไรติดลบทุกเดือนทั้งๆที่ยอดขายก็ดีลุงไว้ใจเพื่อนมากเกินไปอ่ะลุงก็เลยโดนโกงเลยต้องขายบ้านหลังนี้เพื่อไปใช้หนี้น่ะ
โดนโกง เพราะลุงใจดีใช่ไหมครับถึงโดนโกงอ่ะ
ก็ไม่เชิงหรอกลุงผิดเองแหละที่ไว้ใจเพื่อนมากเกินไป เอ๊ะ ว่าแต่คุณรู้ได้ไงเนี่ย ว่าลุงเป็นคนใจดี พูดอย่างกับเคยรู้จักลุงมาก่อนอย่างนั้นน่ะ
อืม แล้วถ้าลุงขายบ้านลุงจะไปอยู่ไหนอะครับ
ลุงว่าจะไปทำสวนทำไร่ที่ต่างจังหวัดอ่ะ
ชมไปเอาเงินกันไป เฮ้ย น่าเสียดายนะครับ ที่คนทำงานเก่ง ใจดี แล้วก็มีวิสัยทัศน์อย่างลุงต้องโดนโกง
ลุงทำใจไว้แล้วลูกเอ้ย
ลุงไม่ต้องขายบ้านหรอกครับ นี่ครับลุงเงินห้าล้าน
นี่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย สงสัยคุณลุงจะไม่อยู่จริงๆ ผมจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับ
ไอ้หนุ่มนี่เองเองเหรอเนี่ย
ผมให้เงินลุงเอาไปลงทุนต่อที่โรงงานนะครับ มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาใช้คืนผมก็ได้ครับ
เออฉันถึงหน้าร้านแล้วนะตอนเนี้ยส่วนของที่แกฝากซื้ออะฉันเอามาแล้ว แล้วอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยโอเคงั้นเจอกันจ้ะ เออพี่คะขอเมนูหน่อยค่ะ
ค่ะ
เมนูค่ะ ค่ะ เอาเอสเปรสโซ่เย็นค่ะหวานน้อยแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
เท่านี้ก่อนค่ะ
พี่พี่
เมนูค่ะ
ผมเอาเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยเหมือนโต๊ะนั้นนะครับ
ได้ค่ะ หนึ่งที่นะคะ
ครับผม
สักครู่นะคะ
ครับ สวัสดีครับ เอ่อผมขออนุญาตนั่งด้วยได้ไหมครับ
เออขอโทษนะคะ คือดิฉันสะดวกนั่งคนเดียวอะค่ะ
อืมคุณ นั่งคนเดียวมันเหงานะครับเดี๋ยวผมนั่งเป็นเพื่อน
ค่ะ
เอ่อผมผมโบ๊ทนะครับแล้วคุณ
ชมพู่ค่ะ
ยินดีได้รู้จักครับ เอ่อ เราสั่งออเดอร์เหมือนกันเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วคุณชมมาร้านนี้บ่อยไหมครับ
อ๋อ ครั้งแรกค่ะ
หรอโหกาแฟร้านนี้อร่อยมากเลยนะผมเองก็กินได้สองสามครั้ง
เออ ขอตัวสักครู่นะคะพอดีฉันลืมของไว้ในรถ
อ๋อ เอาตตามสบายเลยครับ
เอสโซได้แล้วค่ะ
อ๋อครับ อ๋อผมย้ายโต๊ะแล้วเสิร์ฟโต๊ะนี้ได้เลยครับ
เออ อ๋อเหรอคะ ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เมนูค่ะลูกค้า เออรับอะไรดีคะ
เออเอาช็อกโกแลตเย็นแก้วหนึ่งค่ะ
น่ารักจังเลย เออ พี่คะรบกวนช่วยถ่ายรูปให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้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 ครับได้ครับ อ่ายิ้มอีกนิดนึงครับผม
ได้
อ่ายิ้มหน่อยครับผมยิ้มหน่อยนั่นแหละครับผม
ไหมคะ
บิดตัวอีกนิดนึงบิดตัวอีกนิดนึงบิดตัวหน่อยบิดตัวหน่อยครับบิดตัวหน่อย อือหือสวยแล้วครับสวยแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ได้ไหมครับ
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ดีครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
คุณชม กาแฟร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ ถ้าไม่รีบกินเดี๋ยวหมดอร่อยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
น้ำแข็งเริ่มละลายแล้วนะครับ
อุ้ยจริงด้วยค่ะ
อืม
ชมอยากรู้จังเลยว่าร้านเนี้ยกาแฟเขาจะอร่อยเหมือนในรีวิวไหม
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
งั้นเดี๋ยวมื้อนี้ผมขออนุญาตเลี้ยงเองนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะชมเกรงใจ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้รู้จักกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม อืม เออคุณชมร้านนี้เค้กอร่อยนะครับ
เหรอคะ
ใช่ พี่ครับเค้กสองชิ้น
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะ
เครื่องดื่มได้แล้วค่ะ
กาแฟไม่อร่อยเหรอคุณชม
อร่อยค่ะ
ช็อกโกแลตเย็นนะคะ
อร่อยก็ทานให้หมดสิโอ้โหเสียใจคนเลี้ยงแย่เลย
<laughs>
มอคค่าค่ะ
แหมของคุณก็ยังเหลือเยอะอยู่เลย
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวผมสั่งให้ใหม่
ขอบคุณค่ะทานสิคะทานด้วยกัน ขนมเค้กได้แล้วค่ะ นี่น่าทานจังเลย เอ่อ คุณคะ คุณ คุณคะ คุณ คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออ
คุณ
เออเดี๋ยว ผมขอตัวก่อนนะ
เอ้า เออคุณโอเคใช่ไหมคะ
โอเคครับโอเคครับ
ไปซะละ เออคุณโอเคไหมคะเนี่ย
โอเคครับโอเคครับผมไป
เฮ้ย ตามไปดูผลงานกันหน่อยไหม
โอ้ย โอ้ย เป็นไรอะเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้คุณ ช่วยผมหน่อยสิ
ช่วยเหรอ ได้สิ เดี๋ยวฉันจะช่วยส่งคอให้
เอาไงดีชม แจ้งตำรวจเลยปะ
เอางี้ พามันขึ้นรถไปก่อน
เอางั้นจริงดิ
อย่าไปยุ่งเขาเลย
มาค่ะหนูช่วยนะ ค่ะนั่งก่อนนะ
ค่ะนั่ง เรียบร้อย จากชมพูหนังไปซะแล้ว เฟิร์สอิ่ม รูดซับมันให้หมด อย่าให้เหลือ
ได้สิ จัดไป
ไป ขึ้นรถ
โอ้ย เป็นไรเนี่ย
มานี่แกเดี๋ยวฉันช่วย
เอาให้หมดเลยนะ
หืมนั่นแหละหมดยัง อ่ะ ได้มาเพียบ
มา เฟิร์สมา ไป
เอ้า แล้วเธอจะไปไหนเนี่ย
ไปที่ชอบที่ชอบ
ดี เอาให้เข็ด แต่เดี๋ยวนะ จะให้ฉันนั่งกับมันอย่างนี้เหรอ ไม่เอาอะ ยี่มเดี๋ยวฉันไปนั่งด้วย
เงียบไปดิ
เรียบร้อยไอ้สารเลว บุญแค่ไหนเดี๋ยวฉันจัดการแค่เนี้ย
แล้วมันจะตายไหมวะ
ไม่ตายหรอก ฉันเปิดกระจกไว้แล้วนะ
สมน้ำหน้า ทำตัวเร็วต้องเจอแบบนี้ นี่ไม่รู้ว่าทำมากี่คนแล้วนะเนี่ย
อืมจริง แล้วนี่แกจะเอาของพวกนี้ไปไว้ที่ไหนอะ
ก็ไปขาย แล้วก็เอาเงินบริจาควัดไง ดีวะ
ดี
ก็ดีนะ มันคงไม่กล้าแจ้งตำรวจหรอก
โจรบ้ากามที่ไหนมันจะกล้าแจ้งตำรวจ ว่าแอบวางยาผู้หญิงครับ
ขอบใจเธอสองคนมากนะที่มาช่วยฉันไว้อ่ะไม่งั้นนะฉันต้องตกเป็นเหยื่อของไอ้นี่แน่เลย กรรมใครกรรมมันอยากจะทำร้ายคนอื่นแต่ก็โดนซะเอง
สมน้ำหน้า จริงสมน้ำหน้ามัน
ไปเถอะเรียกแก๊ปกลับบ้านกันดีกว่า
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย กี่โมงแล้ววะเนี่ย เฮ้ยนาฬิกา นาฬิกาไปไหนวะเนี่ย นาฬิกาแหวนสร้อยไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย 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 นี่มันวัดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ครั้งสุดท้าย ผู้หญิงคนนั้น หือ โถ่เอ้ย ของหายหมดเลย จะบอกเมียไงวะเนี่ย โถ่เอ้ย